ปั่นเข้าเส้น
อ่ากลับมาพบกับช่วงที่สามนะครับของวาไรตี้ทราเวลปั่นเข้าเส้นนะครับกับพี่ช้างลาโคนิกนะ
มาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องคุยเยอะแยะเลยนะจอยนี่
ครับ
ก็ฮะ
ขอชมวันนี้ปั่นมาน้องจอย
ครบเครื่องเลยวันนี้ทั้งชุด
ไม่ไม่ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะแต่กลัวมาไม่ทัน
เออ เฮ้ยสุดยอดอ่ะปั่นเข้าเส้นอ่ะ
ครับ
เฮ้ยผมเจอข้างล่างนะจอยแบบนั่งอยู่กับ
นะเหนื่อยอยู่
เหนื่อยอยู่นั่งแฮกๆเอ้ยแต่ชุดเท่อะเธอเท่จักรยานเขาก็สวยด้วยนะ
อ่า
มีกระดิ่ง ยังไม่มีไฟ
เดี๋ยวกระดิ่งกิ้งกริ้ง
จริงๆไม่เดี๋ยวนี้ก็มีไงวันนี้เราจะเริ่มคุย
ไม่เดี๋ยวถ้าอุปกรณ์ไม่ครบเนี่ย
ถูก
อาจจะมีปัญหา
อื
ถูกครับ
ม
ก็ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นักปั่นถูกรถชนไปตั้งหลายท่านเนี่ยนะก็เลยมีการปรึกษาหารือกันไง
ใช่ ใช่
อ๋อ
Talk of the Town
คุณตำรวจเขาก็เลยเชิญพวก
เชิญไปเขาใช่ใช่เชิญไปคุย
พวกนักปั่นไปนั่งคุยกันแล้วก็ได้สรุปประเด็นมาว่าต่อไปนี้นะคะคุณจักรยานฮะ
ใช่ ต้องมีกริ่ง
คุณต้องมีกระตุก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 
น่ารักอ่ะคือปั่นไปไหนแบบเป็นหมู่คณะนะดังกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง
เหมือนในหนังเรื่องนั้นเลยวัยอะไรวัยวัย
เออ
วัยรุ่น
วัยรุ่นเออเราเลยเนี่ย
มันไม่ใช่นะ
แต่กระดิ่งคุณต้องกระดิ่งคุณต้องมีคุณภาพนะสามสิบเมตรนะแต่กลิ้งได้ยินนะไม่ใช่แบบติ้งติ้ง
ครับ หรือหรือหรือเป็นแตรนะบีบปุ้นปูนปุ้นปูนเออ
ไม่ใช่นะ เอออะไรก็สักอย่าง
ไม่ใช
ผมว่ามี character ดีอ่ะ
่
ใช่ครับมันมีหลายเรื่องเดี๋ยวก่อนเสร็จมาเขาไปประชุมมาแล้วเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เขาก็เชิญตัวตัวแทนกลุ่มต่างๆนะครับไปประชุมกันที่หอศิลป์กรุงเทพนี่แหละ
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็แบบว่ามีเดี๋ยวขอคุยเรื่องนี้ก่อนเลยนะว่าเป็น Talk of the Town
ครับ
ทางตำรวจก็สรุปจริงๆมันที่คุยกันใน Facebook ต่างๆนานาเนี่ยนิดนึงนะยังไม่เป็นกฎหมายออกมาใช่ไหม่
ใช
เสร็จปั๊บเขาก็เหนือหนึ่งกวดขันจักรยานและรถทุกประเภทให้ปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งเราคุยกันที่ที่แล้วไง
ครับ
ใช่ป่ะจอยนะฉะนั้นคุณถ้าคุณถูกกฎหมายแล้วเหม่งมันก็ปัญหามันก็จะลดลง
อืม ครับ
อ่า
อ่ะนะสองสร้างความเข้าใจให้จักรยานใช้งานบนถนนได้คือปั่นได้อะให้ให้ให้จักรยานสามารถปั่นในท้องถนนได้นะครับ
ค่ะ
รณรงค์เอื้อเฟื้อใช้ถนนร่วมกันใส่ใจในความปลอดภัย
ครับ
นะครับอันนี้ข้อสามข้อสี่จับกุมผู้เมาและขับถูกต้องเลยอุบัติเหตุจะเกิดจากเมาและขับเนาะ
อืม อืม
อืม
อันนี้จริงๆกฎหมายนี้ก็มีมานานแล้วล่ะ
ครับ
คุณเมาก็โดนอ่ะนะ
อ่า
โดนเป่าอยู่ตลอดนะครับ
ใช่
เดินยังเซอ่ะ
แล้วก็จับกุมสถานบริการเปิดเกินเวลาซึ่งซึ่งอย่างทางเชียงใหม่เงี้ยเห็นไหมคุณจะตีสี่ตีห้าเรามาปั่นตอนเช้าๆคนเมากลับบ้านก็ชนอย่างเงี้ย
ครับ
คุณเปิดเกินเวลาก็ไม่ถูกนะจริงๆผมเป็นนักดนตรีเมื่อก่อนผมก็เลิก
อืม อืม ดึก
ตามเออตีหนึ่งตีสองนะ
อืม
เราก็กลับบ้านกันช่วงช่วงช่วงที่กลับไปเนี่ยเมาคนขับรถช่วงนั้นอันตรายที่สุดเลยนะก็ถึงมีการว่าเมาเมาไม่ขับดีกว่านะแล้วถ้าทำตามกฎก็จะลดอุบัติเหตุขึ้นนะครับจับกุมรถวิ่งบนไหล่ทางด้านซ้าย
ใช่ อันเนี้ยสำคัญมาก
อืม
อันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทุกครั้งเลย
ถูก
เขาเข้ามาในช่องทางนักปั่น
จริงๆก็เป็นเลนซ้ายคือคือให้อ่าจริงๆให้ให้มอเตอร์ไซค์กับพวกจักรยานวิ่งเนี้ย
ค่ะเป็นขอบทางค่ะพูดตรงๆ
เออไปขอบทางแหละ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเมื่อเช้าในผมเป็นสติ๊กเกอร์เขาลงใน Facebook นะเขาก็เขาขาย หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ขายแล้วใช่ไหมคะ
เออชิดบอกว่าอย่าแซงซ้ายนะเข้าไหลทางนะฮะก็อันนั้นผมเห็นด้วยเลยเพราะว่าติดสติ๊กเกอร์เตือนกันพวกนักปั่นเขาก็
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันแชร์เหม่งว่า
ครับ
อืม
ท้ายรถว่าให้เราอย่าอย่าแซงซ้าย
อืมอืม
เพราะว่าทางซ้ายเนี่ยจะมีมอเตอร์ไซค์หรือมีจักรยานนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือการรณรงค์ที่เขาคุยกันมาเมื่อวันที่สิบห้าแล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับข่าวนี้ก่อน
ครับ
วันที่ยี่สิบสี่อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงเนี้ย
ครับ
ก็กลุ่มจักรยานทั้งหลายตัวแทนก็จะมีการร่วมไปประชุมกันที่หอธรรมศาสตร์
ค่ะ
ธรรมศาสตร์ตรง
ท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์นะแล้วก็
ค่ะ
อืม
จะมีร่วมกิจกรรมปั่นกัน เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่งนะครับ
ครับ
เพื่อรณรงค์กันน่าจะมีตำรวจไปคุยด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับไปกันเยอะไหมฮะพลพรรคนักปั่นของเรา
ก็อันนี้ก็บอกกันทั่วๆอันนี้ใครอยากไปก็ไป
บอกกันทั่วๆไปได้ไปได้ไปช่วยกันไป
อ๋อ โอเคครับ
อ่า
ช่วยกันนะฮะ
ครับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับที่เป็นนักปั่นนะฮะก็ไปร่วมประชุมกันนะครับ
ครับ อืม ร่วมประชุมกัน
ครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจอยเมื่อเช้านี้เรานั่งคุณก่อนเข้ารายการอ่ะจอยไปเจออะไรนะ
อ๋อ
ความดีเอออยากให้จอยเล่าเรื่องเนี้ย เขาว่าสังคมั้รักปั่นสังคมรักปั่นอืม
ส นๆสั้นๆอันนี้เป็นประสบการณ์จากจากเพื่อนที่ทำงานโฆษณา
อืม
ก็ ใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็จะ
ครับ
อืมอืม
กลับบ้านนั่นแหละก็ลงมาจากสถานีอนุสาวรีย์ก็
อือฮึ
อืม
จะลงมาด้านฝั่งรัฐโรงพยาบาลราชวิถี
ครับ
ก็มองลงมาที่พื้นที่ขอบฟุตบาทเห็นผู้ชายท่านหนึ่งอายุก็สักหกเจ็ดสิบโซเซโซเซกำลังจะล้ม
อืม
อืม
ตัวเองอะอยู่ข้างบนไงก็
ครับ
อืมอืม
อารามแบบตกใจจะวิ่งลงมาแต่ระหว่างมองอยู่เนี่ยเห็นนักปั่นจักรยานซึ่งเป็นการปั่นในชีวิตประจำวันนะ
อืม
ปั่นแบบชุดทำงานนึกออกไหม
อ่า
อืมอืม
เออรีบจอดจักรยานแล้วประคองคุณลุงท่านนั้น
ครับ
ทันทันที่จะล้ม
ทันทันเวลาคุณเหม่งเหมือนในหนังอ่ะ
อาจจะหัวล็อกพื้นนะเออ
อืมรับพอพอ
คุณเหม่งเปิดเปิด เฟซบุ๊ก จอยจอยเอาเพิ่งเอาแชร์มา
รับ รับทันเวลาพอดีเลย
เออเออ
ทันเวลาทันเวลา
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วระหว่างนั้นเองนะคะมีจักรยานอีกคนนึง
ปั่นมาปั่นมาเจออีก
เป็นเด็กวัยเด็กวัยรุ่นเข้ามาช่วย
อืม
อืม
ชายหนุ่มสองคนนี้นี่น้ำใจสุดยอดจริงๆอ่ะ
นี่ไงสังคมจักรยาน
อย่ามาช่วยยังไม่พอนะคะคุณเหม่งตรงนั้น
ครับ
ก็ใกล้โรงพยาบาล
รายวิถี
สองคนนี้ก็เลยถามไถ่ว่าเป็นใครมาจากไหนคุณลุงก็ยังไม่มีสติยังพูดจาไม่รู้เรื่อง
อืม
รู้แค่ว่าลุงเป็นเบาหวานลุงเป็นเบาหวานพูดแค่นี้
อืม
น้องนักปั่นก็เลยวิ่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะ
ปั่นไปคนหนึ่งปั่นไป
ค่ะขอยืมรถเข็น
อืม
ขอยืมรถเข็นคนไข้อะพี่ช้าง
มันใกล้แล้วนะจะเข็นคุณลุงไป
เพื่อจะนำคุณลุงแหละมาที่โรงพยาบาลอะเพราะแกเดินไม่ได้แล้วแกเดินไม่ไหวแล้ว
อ่าอ่า ครับ ครับ
โรงพยาบาลไม่ปฏิเสธ โรงพยาบาลปฏิเสธ
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็เด็กเด็กวัยรุ่นอ่ะคุณนึกนึก
เขาเขาเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
อืมอืม
เออ
สภาพเด็กวัยรุ่นดิ
อืมอืม
ไม่เห็นคนไข้อ่ะ
ครับ
เออก็ก็
นี่แหละดูแล้วนี่ข่าวที่คุณจอยพูดถึง
อืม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 
คุณคุณเหม่งลองอ่านอ่านเนื้อหาดูเสร็จ
เออ
อืม
เสร็จพอเขา ปฏิเสธไม่ให้ยืมรถเข็นคนไข้
ครับ
น้องจอดจักรยานแล้วน้องบอกว่าพี่เอารถจักรยานผมคันนี้ราคาบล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 า
โอ
จำนำไว้เลยมาเอามัดจำ
้
วางไว้แล้วผมจะเอารถเข็นไปรับคุณลุงที่ไม่เดินไม่ได้มาโรงพยาบาล
ยึดไว้เลยวางไว้เลย อืม อืม
คำนี้เป็นไงคุณเหม่งคำนี้เป็นไง
นี่ไงน้ำใจนักปั่นผมจะ
อืม
เออ
บอกให้
แล้วก็ก็พากันไปส่งโรงพยาบาลสำเร็จแล้วก็โทรศัพท์บอกญาติซึ่งปรากฏว่าคุณลุงอยู่จังหวัดสุโขทัย
นะฮะ อืม
มาทำธุระกรุงเทพแล้วก็เกิดเบาหวานหน้ามืดขึ้นมา
อืม
นะครับจริงๆนะคุณเบ่งนะผมผมผมอยู่ในวงการจักรยานเนี่ยสี่ปีอ่ะผมเพิ่งเริ่มมาผมบอกตรงว่าน้ำใจนักปั่นเนี่ยทุกคนคนเอื้ออาทรนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวตัวผมเองก็เคยช่วยเคยพูดในรายการไหมรู้ไหมที่ผมไปช่วยช่วยคนหนึ่งที่ที่ล้มอยู่อ่ะ
อืม
ที่ดูแลจักรยานเขาเป็นแสนนะนะ
ครับ
อืม
แล้วโอ้โหกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยกว่าจะคุยว่าเป็นไรส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยทุกวันนี้ก็ปั่นอยู่ด้วยกัน
อืม
นะฮะนับแต่จักรยานส่วนมากจะช่วยเหลือกันนะครับน่ารักฉะนั้นเนี่ยจักรยานกับรถอะไรต่างๆเนี่ย Share the road มันจะมีกิจกรร่มขึ้นมาแล้วนะครับทางตำรวจเราก็ไม่ใช่อย่ามานั่งว่ากันในเฟซเลย
ใช เอ
<laughs> นะ
อจริงจริง
<laughs> ครับพูดพูดข่าวดีกันบ้างอ่า
เออคุณ เออมีอะไรดีๆกันมานะครับก็มาช่วยกันสมมติว่าคุณมีไอเดียอะไรก็มามาแชร์กันมีมีภาพสวยๆเห็นไหมเดี๋ยวนี้
ครับ
ใช่
นักปั่นเนี่ยปั่นกันเป็นแถวยาวๆดูดิเห็นไหม
น่ารัก
เออ
นักปั่นสาวๆน่ารักดูกันเยอะแยะกันไปหมดนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีว่าการสอบใบขับขี่อะไรต่างๆก็ยังมีกฎหมายขึ้นมา
อืม
วันนี้เนี่ยผมจะมีเรื่องใหญ่ที่จะมาเล่าคือ
ครับ
คุณจะปั่นจักรยานในท้องถนนเนี่ยคุณจะต้องมีการชำนาญ คุณจะต้องรู้กฎกติกามารยาท
อืม
คุณจะต้องฝึกฝนคุณต้องแข็งแรงพอ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆผมทำมานานแล้วหลายปีแล้วนะครับมันมีทริป อ่าเขาเรียกว่าเพื่อเพื่อสังคมเนี่ยนะเป็นจิตอาสาเนี่ยลุงโทที่คุยค้างไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจอยก็เคยได้ยินนะเมงเคยได้ยินไหมฮะลุงโทลุงโทเนี่ยฝึกน้องใหม่ปั่นร้อยกิโล
ครับ ครับ ครับ
อืม
วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องลุงโทเลยนะครับประมาณหนึ่งเลยว่า
อ่ะ
อ่าปั่นเข้าเส้นขอเชิญนะครับขอขอขอเชิญก่อนเลยเสาร์ที่จะถึงยี่สิบสามนี้เนี่ยสำหรับท่านที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วก็ได้ฝึกซ้อมมาเพียงพอเนี่ยไม่เคยปั่นทางไกลหนึ่งร้อยกิโล
ครับ
มาร่วมกับเรานะครับเราจะดูแลท่านจาก Workpoint คลองเปรมเนี่ยไปอยุธยาทางก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ปั่นกลับไม่ได้โหดนะฮะเราควบคุมความเร็ว
เส้นทางที่พี่ช้างวางไว้คือจาก Workpoint นะคะ
ครับ
เลียบคลองเปรมประชา
ถูกต้อง
ตรงไปบางปะอินเข้าอยุธยาแวะตลาดเกลียบขึ้นแพข้ามฟากบางปะอินกลับ
ใช่
Workpoint
อื
ถูก
อืม
ม
เราแบ่งเราแบ่งโซนนะครับเราแบ่งโซนกันเอาเราพูดเส้นทางก่อนแล้วเดี๋ยวจะพูดประวัติความเป็นมาของลุงโท
ครับ
ค่ะ
กับนักทีมของเราอ่าเส้นทางจาก Workpoint ไปเนี่ยพอเราสุดคลองเปรมประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบกว่ากิโลเดี๋ยวผมมีจดไว้ยี่สิบกว่ากิโลนะครับเราจะพักครั้งแรกพอเลี้ยวขวาปุ๊บจะมีร้านน้ำ
ครับ
สองพี่น้องสวยมากเออน้องพึ่งน้องพึ่ง
อืม ครับ
น่ารักคอย take care บริการเรามีน้ำมะพร้าวน้ำสดชื่นเราจะพักที่นั่นสักสิบห้านาที
ครับ
นะแล้วเราก็ออก ไอเดียนี่
<laughs> น้อยไปหน่อยหรือเปล่าพี่
นี่นี่ดูดูหน้าเมงเดี๋ยวสองพี่น้องสวยมากแบบครับครับนี่อยากไปแล้วนี่
เออเปล่า
ไม่น้อยคุณพักเยอะแล้วเดี๋ยวเส้นยืด
เออ อ๋อครับครับ
ปั่นจักรยานคือผมบอกว่าคุณผมเตือนก่อนนะถ้าเกิดคุณเพิ่งปั่นแล้วคุณคิดว่าคุณไปไม่ถึงคุณอย่าไป
เออตรงตรงเนี้ยสำคัญเพราะว่า
เออ
คุณไปอ่านรายละเอียดก่อนใน
หลายคนบอกเอ้ยอยากลองลองไม่ได้นะ
ไม่ได้เราไม่ได้ ผมบอกกันเอาอย่างนี้เลยว่าคนที่จะไปกับเราหนึ่งร้อยกิโลคุณต้องฝึกปั่นเกือบทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
อืม
อื
กำลังขามันต้องได
ถูกต้องวันห้นึ่งคุณต้องปั่นได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล non-stop อ่ะคุณถึงจะไปกับเราได้และคุณคุณไปกับเรานี่เราควบคุม
อ่า
เอ วี ที่ ยี่สิบห้า คุณห้ามแซงหัวแถวรายละเอียดเข้าไปอ่านในปั่นเข้าเส้นแฟนเพจจะมีบอกว่าใครที่สามารถไปกับเราได้
อืม
คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยอย่าเข้าข้างตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอันตรายหรือว่าเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ครับ
ไม่มีใครดูแลคุณได้นะ
เราเราไปเยอะสุดนะคุณเมื่อสามร้อยห้าสิบคนอ่ะ
ว้าว
แล้วเราจะดูแลกันอย่างไร
ว้าว
ครับ
ทีมงานเรามีห้าสิบคนผัดเวียนกันไปดูแลแต่คลิปที่จะถึงวันเสาร์นี้สมายคลับของเราพี่เบนอ่าประธานกลุ่มเราตอนนี้ดังมาก
ค่ะ พี่เบน
โอ้โหพันไลค์
พี่เบน พี่เบน
ท่านท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่คืออยากจะไปร่วมกับกิจกรรมนะฮะ
ได้เสาร์นี้เสาร์นี้
ครับสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับพี่
เข้าไปใน Facebook Fanpage ของปั่นเข้าเส้นคุณไปนี้เป็นกระทู้วันนี้ผมติดธงไว้เลย
อ่า
นะฮะคุณเข้าไปลงชื่อลงชื่อลงชื่อคุณไปด้วยไปด้วยไปด้วยแต่คุณต้องอ่านคุณสมบัติก่อนว่าคุณพร้อมที่จะไป
อันเนี้ยซีเรียสนะ
อ
เออื
ม
จอยยังไม่กล้าไปเลย
ซีเรียส จอยอะจอยเนี่ยปั่นเข้าเส้นจริงๆนะวันนี้จอยผมผมผมยอมรับว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากอะ
<laughs> แต่ว่าจอยไม่กล้าไปอันนี้กลัวเป็นภาระ
ไม่จริงหรอกจอยเขาติดธุระนะ
ไม่ไม่
มาที่ เอส เอ็ม เอส กันสักนิดนึงนะครับอ่าสวัสดีครับทุกท่านที่จอยแบกจักรยานมาจัดรายการ
เออ ว่า อืม
<laughs> บ่อยๆผอมลงแน่ๆครับรอฟังทั่วอาทิตย์ครับจากเอ่อพี่ช้างนะ
โห อาอู
เอออาอูโอ้ยอาอูของเราไง
อาอูเอ็กไซ อ่า ครับ
อาอูเป็นเดี๋ยวจะบอกว่าอาอูเนี่ยนะเป็นแรงบันดาลใจในการลดความอ้วนของดิฉันนะคะ
ถูกต้องเลย
<laughs>
ถ้าลดความอ้วนแล้วหล่ออย่างอาอูนะลดไปนานแล้ว
อาอูนี่สุดสุดยอดนะอาอูนี่เป็นอาจารย์ถ้าไปเวโรโดมเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักอาอูเพราะอูนี่เป็นนักปั่นที่แข็งแรงมากแข็งแรงจริงๆแล้วก็ป่วยหกโรคอ่ะ
หล่อมาก เออ ฟิตสุด
ครับ
ป่วยจริงๆแล้วก็ลดจาก แปดเก้าสิบ กิโลจนกระทั่งเหลือตอนนี้หุ่นหล่อมากอย่างนี้ดีกว่า
ๆเออ
โรคภัยไข้เจ็บหายหมดร่างกายแข็งแรงอ่าคนที่ช้างเคยพูดไป
เก่งด้วยหายหมด ครับก็ขอให้คุณอูได้ไปสิงหานี้ที่ฝรั่งเศส
เอากำเอาให้กำลังใจพี่อู
อ๋อ
ฮะเขาปั่นหกร้อยกิโลเขาออเด็กนี่เขาจบหมดแล้ว
สุดยอดอ่ะ
ครับ
นะครับ
มาที่อีกเรื่องหนึ่งครับพี่ช้างอ่าก่อนที่จะไปต่อกันนะครับพี่ครับเดือนก่อนที่เคยบอกให้ช่วยโปรโมทโครงกระดูก
ครับ ครับ
โอ้
ไดโนเสาร์ที่เชียงรายผมไปค้นเอกสารค่ายเก่าที่บันทึกไว้
อืม อืม
สถานที่โรงเรียนบ้านปงน้อยอำเภอดอยหลวงใกล้อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
อ๋อ โอ้ไกลมาก ไกลมาก
จาก
อืม
คุณเด็กชายบุญกึ่มเด็กฝึกงานร้านเค้กอืมเดี๋ยวผมแปะนะครับโปรโมทไว้ให้ใน Facebook Fanpage Variety Travel เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยม
สุดยอด
ขอบคุณมาก
เลย
ครับที่ติดต่อกัน
นะครับ
เยี่ยมเลย
อ่ะเรามาต่อกันต่อครับพี่จ๊ะ
อ่ะ กลับมากลับมาที่จักรยานเมื่อกี้คุณอาอูแข็งแรงนะก็เป็นไอดอลของหลายๆคนนะอูของเราที่เวโรโดมว่าใครที่อยากจะฝึกในสนาม
ครับ
ไปฝึกได้
กีฬาที่ปลอดภัยก็เวโรโดมจะเจอพวกเรา
อ่า
ทุกวันอยู่
ครับ
โอเคกลับมาที่ลุงโท
ครับ
นะครับเราจะปั่นกันสมมติว่าอ่ะผมจะแนะนำนิดหนึ่งคุณต้องพร้อมคุณต้องแน่ใจว่าคุณไปได้นะครับผมเตือนนะไปคุณต้องพกยางอะไหล่ไปด้วยนะ
อืม
อ่าร่างกายคุณต้องพร้อมแล้วคุณต้องแต่งตัวเอางี้แหละไปอ่านกติกาใน Facebook Fanpage ของปั่นเข้าเส้นก่อนนะครับว่า
ครับ
เรามีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ต้องครบ
ต้องครบนะครับแล้วก็ไม่ไม่โหดนะฮะคุณต้องปั่นตามเพราะว่าเราจะมีธงนำหน้าทีมงานเราคุณไม่ต้องแซงธงเพราะว่าความเร็วเราจำกัดที่ไม่เกินยี่สิบห้า
ครับ
อืม
จุดพักเราก็ไม่โหดครับก็ยี่สิบกิโลเมตรกว่าแล้วก็พักแต่พักพักคุณไม่บอกสิบกว่ากิโลทำหน้าเหวอเหวอคุณพักนานเส้นยืดไม่ได้แหมไปดูสองสาวขายน้ำสวยๆนะ
อ๋อครับ
แล้วก็ไปต่อที่
ผมกลัวจะไปไม่ถึงอะร้าน
สภากาแฟ
ครับ
อีกสิบกว่ากิโลก็สภากาแฟแล้วดื่มน้ำเย็นๆนะครับจากสภากาแฟก็ไปถึงอยุธยากินเตี๋ยวเรือเวิร์กช็อปกันแล้วเราก็กลับข้ามแพ ผมบอกให้เลยเส้นทางคลาสสิกนะครับผมได้คุยกับลุงโทเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
ว่าทางการเนี่ยมอบมานะครับมีมีมีงบมาให้แล้วว่าเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางจักรยาน
ว้าวข่าวดีมากเล
อ่าข่าวดีนะเดี๋ยวก่อนนะเขาให้งบมาตั้งสี่สิบกว่าล้านนะ
ย
โอ
เพื่อทำทางจักรยานที่
ถูกก็คือทาง
้
อยุธยา
คือทางทางที่เราจะไปกันเสาร์นี้คลาสสิกนะฮะเป็น
ครับ
Amazing จริงๆ
อืม
เหม่งก็น่าจะไปแล้วเรามีการเขาบอกเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมไม่เสียคุณพกเงินไปทานข้าวก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยุธยา
ครับ
อ่า
ครับ
ค่าแพอีกห้าบาทอ่ะเอาจักรยานลงแพ
ผมขับรถตามไปได้ไหม
ได้ให้ทีมงานปั่นเข้าเส้นไปมี
อ๋อ
คุณคุณเต้ยคุณเต้ยคุณยศนะไปกันคุณก๊อฟไปกันด้วยไปดูแลอ่าข่าวดีนิดนึงถ้าสติ๊กเกอร์ทันเดี๋ยวเราจะสติ๊กเกอร์สวยๆของปั่นเข้าเส้นไปแจกท่านด้วยอันนี้รับรองว่าสุดเท่แล้วกันนะครับ
พูดถึงจุดที่ลงแพกันสักนิดหนึ่งครับพี่ช้างคือจะเป็นแพยนต์
อือ แพยนเอาจักรยานลงได้คือเราคือความเราคงเข้าพร้อมกันไม่หมดผมคิดว่าเสาร์นี้คงจะมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันอ่ะ
อ๋อ ครับ
เราคงลงพร้อมกันไม่ได้ก็ใครถึงก่อนขาแรงก็ลงไปเรื่อยๆเขาละห้าบาทอ่ะ
อืม
แล้วเอาจักรยานลงไปแพยนก็ข้ามแค่เจ้าพระยาไปอ่ะ
เออผมผมว่า
แล้วก็ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งไปมา
บรรยากาศการข้ามมันก็คลาสสิกดีนะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะครั้งแรกไปผมประทับใจเลยผมไปมาหลายปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
อันนี้น่าไปนะครับแต่นี้เราจะมาคุยว่าความเป็นมาของลุงโทเนี่ย
เออ
อืม
นะครับครั้งแรกลุง
ทำไมแกถึงชื่อดังในหมู่นักปั่นมากพี่ช้าง
ห้าปีแล้ว ลุงโทนี่เป็นนักปั่นที่เป็นจิตอาสาที่แบบทุ่มทั้งกายและใจโดยไม่หวังผลตอบแทนให้กับฝึกน้องใหม่อ่ะที่จะได้ปั่นจักรยานในไกลเพราะว่าแรงบันดาลใจของลุงโทคือครั้งแรกลุงโทปั่นไกลไม่ได้สมัยก่อนไม่ห้าปีที่แล้วไม่มีใครมา
เออ โหไม่มีความนิยมขนาดนี้ไง
เออไม่นิยมแล้วเวลาไปไกลๆนะเหม่งเขาทิ้งคุณน่ะ
ครับ
เออ
คุณไม่ไหวเขาไม่รอคุณ
เขาไปเลย
ลุงโทไปครั้งแรกโดนทิ้งกระจุยกระจายเลยวะ
อืม ครับ
ก็เลยปั่นคนเดียวนะลุงโทก็คิดเส้นทาง
ฮะ ซ้อมเองซ้อมเอง
อ่าซ้อมเองเลยครั้งแรกไปแล้วก็นั่งรถไฟกลับอยุธยา
ค่ะ
ก็ไปเจอเส้นทางเส้นนี้ซึ่งปั่นไปซึ่งไม่มีใครมาดูแล take care เราจนกระทั่งครั้งแรกไปปุ๊บคนเดียวกลับมาก็มาเจอเพื่อนฝูงมาคุยกัน
อืม
ก็รวบรวมครั้งที่สองไปก็ได้สิบกว่าคัน
ค่ะ
สิบกว่าคันมีคนเริ่มไปเส้นทางนี้ Amazing กลับมาก็มาเริ่มคุยกัน
ครับ
ว่าจะทำเพื่อจิตอาสาเนี่ยฝึกน้องใหม่ให้ได้ปั่นเส้นทาง
เออ คือจากหัวอกคนถูกทิ้งอ่ะ
ให้ได้ร้อยกิโลเออเออเออ
ใช่
ประมาณนั้นน่ะ
จากจากหัวอกคนถูกทิ้งพอไปแล้วเออเริ่มมีกลุ่มเพราะฉะนั้นคนที่อารมณ์แบบเนี้ยเยอะนะคะ
เยอะ
คือคนที่อาจจะไม่มีเพื่อนไม่มีกวนเนี่ยไม่รู้จะปั่นกับใครอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม
แล้วจะซ้อมยังไง
เอางี้เดี๋ยวแค้นมาโดนทิ้ง <laughs> ก็เลยก็เลยชวนเพื่อนมาตอนหลังรวบรวมกันได้โนวิกตอนนี้แบบสบายขับมีเกือบห้าสิบคนเราเวียนกันมาดูแลน้องใหม่ไงลุงโทบอกเฮ้ยอย่างนั้นเรามาฝึกน้องใหม่กับเส้นทางคลาสสิก
ครับ
อืม
Amazing อันเนี้ย ไปอยุธยากินก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นเส้นทางที่สวยงามรถไม่เยอะนะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งรัฐบาลเนี่ยตั้งงบขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นเส้นทางจักรยาน
เยี่ยมมา
นะครับ
อืม
กเยี่ยมมาก
แล้วผมบอกว่าใครไม่เคยไปเนี่ยคุณไปเส้นนี้ซะปลอดภัยแล้วก็เข้ากับช่วงนี้พอดีว่าคุณจะปั่นท้องถนนเนี่ยคุณจะต้องมีใครจิตอาสาเพื่อมา train คุณมีเวิร์กช็อป
ใช่ใช่
การปั่นร่วมกันคุณปั่นแถวเดียว
ครับ
ช่วงนี้นะคุณจะต้องควบคุมความเร็วทักษะต่างๆจะมีการพูดเวิร์กช็อปเป็นจุดๆเลยสภากาแฟเดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นไปช่วยคุณโทรพูด
อ๋อ
อืมอืม
ครับ
พอไปถึงอันนี้อันนี้คือเทคนิคยังไงการดูแลจักรยานมันโอ้โหมันเป็นอะไรที่อยากให้จอยกับเหม่งไปอ่ะ
อืมอืม
อยากไปพี่ช้าง
ครับ
ฟรีฟรีไม่เสียอะไรเลย
ก็ จะบอกเพื่อนนักปั่นที่อยากจะไปนะคะ
ครับ
ก็เตรียมร่างกายให้พร้อม
พร้อมคุณต้องซ้อม
คุณต้องนอนนอนให้อิ่ม
อืม นอนให้อิ่มถูก
พวกที่รู้สึกว่าตัวเองโอ๊ยฉันเจ๋งฉันแข็งแรงแล้วแบบไปเที่ยวกลางคืนมาแล้วอยาก
อย่าประมาท
อืม
จะไปอย่าไป
โอ้ไม่ได้เลยถ้าคุณ
อ
ไม่ได
ไม่ได้
ืม
ถ้าเที่ยว้กลางคืนดื่มมาผมแนะนำว่าคุณอย่าไปไม่มีรถ service นะครับผมบอกก่อน
ครับ
อืม
อ่าคุณต้องเอากลับหมดคุณคุณจะต้องเตรียมยางอะไหล่ไป อ่าทุกอย่างเดี๋ยวคุณปะ
ขอขอให้ใช้รถขนาดมาตรฐานล้อใหญ่นะ
เออ
อ่า
อืม
ห้ามรถพับนะอย่า
ไอ้รถพับมีไปไปได้ไปได้
อาจจะไปได้เหรอ
แล้วเขาแข็งแรง
ให้ไปเหรอ
ร้อยรถพับไปสี่ร้อยโลหกร้อยโลมาแล้วนะถ้าคุณแข็งแรงพอไปได้ไปได้ไปได้
พูดตาย เออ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 
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะคุณจะมีจักรยาน
เดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวเขาน้อยใจอีกเอา
จักรยานอะไรไปได้หมดเสือหมอบเสือภูเขาทุกอย่างไปได้หมดคุณคิดว่าคุณไปกลับได้ร้อยกิโลอ่ะ
เออเอาเอา
โอ้
อ่าแต่ว่าไม่ได้โหดแบบปี๊ดปาร์ตแข่งสามสิบความเร็วสี่ห้าสิบไม่เราไปด้วยควบคุมความเร็วไม่เกินยี่สิบห้า
เอาเอา ค่ะค่ะ
อืม
นะครับเราไปกันเป็นกลุ่มเป็นแถวเป็นระเบียบแล้วพวกผมสมายคลับอ่านำโดยพี่เบนเราจะบล็อกทางคุณเราจะปั่น
อืม
เยี่ยมมาก
แซงคุณไป
ครับ
แล้วก็ไปรอตามซอยต่างๆพอคุณมาถึงเราล็อกกันรถไม่ออกมาซอยมาให้คุณปลอดภัยอ่ะ
คือมือมือใหม่ที่แข็งแรงไม่ต้องกลัว
เออพอคุณไปหมดผมก็อยู่ท้ายแถวผมก็ต้องปั่นแซงคุณไป
ครับ
เป็นอย่างนี้สามรอบผมหมดแรง
ต้องขึ้นต้องลงไงต้องคอยดูแล
เออ
เออ
พวกเราก็จะทำอย่างนี้เราก็จะเหนื่อยสนุกกัน
แล้ว สำหรับใครที่อยากจะตามอ่าไปบางทีไปเวิร์กพอยต์ไม่ถูกเพราะว่าอาจจะต้องปั่นออกจากบ้านจะมีจุดจอดรถทั้งหมดสามจุดให้นะคะ
ครับ
ครับ
จุดที่หนึ่งคือ ไอ ที Square จอดชั้นใต้ดิน
แต่ครั้ง ครั้งนี้รู้สึกเขาให้ไปรวมเวิร์กพอยต์เลยนะ
อ๋อไปรวมเวิร์กพอยต์
อืม
เออเพราะว่ามันทำถนนอะไรกันอยู่อะไปเวิร์กพอยต์เลยฮะไปเวิร์กพอยต์
นี้ อ๋อ สะดวกกว่าเนาะ
สะดวกกว่าเวิร์กพอยต์มันก็ติดคลองเปรมแล้วเราลดระยะทางไปได้หลายกิโลเหมือนกันแล้วไปรวมตัวกันนะฮะ
อืมอืม ไม่เสียแรง
ไม่เสียแรงคุณคุณขับรถไปจอดก็
เออ
เอาเอาไปจอดข้างทางหรือถ้าจะปั่นไป
ครับ
อ่า
คุณก็ออกให้เร็วไปให้ทันเวลาก่อนแล้วล้อจะหมุนเนี่ยในจะบอกในเวลานั้นละ
ค่ะ
นะครับก็คือแปดโมงครึ่งล้อหมุนประมาณนั้นเราไป
อืม
ค่ะ
ลงทะเบียนหรือว่าไปทักทายกันไปคุยไปเวิร์กช็อปไปคุยแนะนำเออ
ไปส่งเพื่อนก็ได้ ไปไปไม่ไหวไปส่งเพื่อน
ไปไหมเออ
ไปดูเขาก่อนไง
ใช่ใช่
แล้วเราก็มีเวลาหนึ่งเดือนซ้อมเดี๋ยวเดือนหน้าพี่เขาจัดใหม่แล้วก็
ไปจัดทุกเดือนจัดทุกเดือนเสาร์ที่สามเสาร์
พอพอมีแรง
ครับ
ที่สามถ้าเกิดไม่เจอดินฟ้าอากาศเสาร์ที่สามของเดือน
เออ เออ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นให้คุณปั่นทางไกลร้อยกิโลไงแล้วก็ เป็นทักษะในการปั่นลงถนนด้วย
อืม
เข้ากับเทรนด์ตอนนี้พอดีเลย
อืม
ครับ
ว่าคุณจะปั่นจักรยานเนี่ยคุณจะต้องมีกฎหมายคือมีกฎนะกฎไอ้จราจร
ครับ
การใช้สัญญาณต่างๆนะครับการแต่งกายให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ต่อจากนี้พอคุณแข็งแรงคุณก็หลังจากอาทิตย์ที่ผมไปลงโทนแล้วผมก็ไปออเด็กสี่ร้อยกิโล
ค่ะ
โอ้โหอันนี้แหละ <laughs> สี่ร้อยกิโล
เอานี้คุณต้องไต่เต้าจากร้อยกิโลก่อนแล้วผมยังไม่รู้จะทำอย่างไร
ครับ
พอสี่ร้อยกิโลพักยี่สิบวันผมต้องไปหกร้อยกิโล
โอ้โห
ชีวิตนี้จะเหนื่อยไปไหมเนี่ย
บอกว่าคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยก็จะปั่นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว
ทำระยะ อ่ะถูกต้องจอย
อืม ซึ่งซึ่งมันสวนทางกับหน้าตานะมันจะเด็กลงเรื่อยๆดู
เออ ก็ดูดิ
เออเออถูกถูกถูก
พี่ช้างเนี่ย
พี่ช้างดิดูพี่ช้าง
เด็กลงไหมหล่อปะ
รอรอรอพี่
นี
ใค่รดูผ่านแอปหรือดูทางเว็บไซต์อยู่นะดูหน้าพี่ช้างเลยนะฮะ
เออไอ้เจ
ไม่อย่างกลุ่มพี่ช้างเนี่ย เขาเขาเขาเป็นสวมาแล้วนะรู้
พี่
เออ
ป่ะ
เบนน่ะดังพันไลค์
เออ พี่เป็นอ่ะเท่มากเลยพี่
ครับ
หกสิบสามแล้วแล้วก็
เป็นอ่ะ
เออ
ซ่า
แล้วปั่นจากไหนรู้ไหมตอนนี้อยู่เมืองกาญไปเมืองกาญ
กลับมาแล้ว
เออ
เมื่อวานเข้าไปเมื่อวานเข้าไปเทสเอ่อเส้นทางที่จากจากอะไรนะ
คนอะไร นครปฐม
อาสารยาจากสารยาเนี่ย ไปสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็กลับ
ครับ
สองร้อย สอง สองร้อยกว่ากิโลสองร้อยยี่สิบกว่ากิโล
นี่คือผู้ชายอายุหกสิบสามนะคุณเหม่ง
สิบสามโอ้ตอนนี้แฟนคลับเขาเยอะมากเลย
จ้า
แกเท่มากเลยอ่ะ
ดังพอๆกับสนีวสันต์
นี่เออ
เออ
กดไลค์กันแบบโอ้โหใกล้จะโพสต์ <laughs> ไปด้วยพี่เบนใครอยากเจอพี่เบนตัวเป็นๆนะครับสมายคลับของเราประธานเนี่ยเสาร์เนี่ยพี่เบนจะไปบล็อกทางจะไปไปคุยกับคุณนะไปไปสัมผัสกับอายุหกสิบสามที่แข็งแรงพดโพดพดโพด
เออ อืม ค่ะ
อืม
เออแข็งแรงจริงๆฮะ
พี่ช้างครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสติกเกอร์อย่าแซงซ้าย
ใช่ อันนี้ผมชอบผมให้ละ
ระวังจักรยานเนี่ย
ล้านล้านละ
อันเนี้ยจะมีให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์ไหม
อันนี้เขาอันนี้เขาขายอันนี้เขาขายอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมผมเห็นเมื่อเช้าผมเลยเลยเลยแชร์เข้ามาแต่ผมเห็นด้วยกับการที่ทำอย่างนี้นะฮะ
จะขายไหม อืม
ครับ
เพราะว่าเป็นการแชร์ the road
ครับ
อืม
ก็ติดรถยนต์แล้วก็แบบบอกบอกกับรถยนต์ว่าคุณระวังทางซ้ายจักรยานเนี่ย
ค่ะค่ะช่วย
อืม
นะครับช่วยกันเตือน
กันเตือนไงอันเนี้ยช่วยกันเตือน
โอเคครับใครใครสนใจก็ช่วยไปซื้อแล้วก็เอาเงินไปทำบุญด้วยนะสติ๊ก
อืม
อืมอืม
เกอร์เนี้ยหรือเราเราเราพูดกันแบบง่ายๆว่าช่วยจักรยานด้วยกันใครทำสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ติดติดท้ายท้ายรถไว้ของผมจะมีสติ๊กเกอร์ไปแจกของปั่นเข้าเส้น
ครับ
คุณก็ติดท้ายรถคุณไว้ซะนะฮะจะได้รู้ว่าเรารักจักรยานไง
ค่ะ ใช่ใช่
อืม
ฉะนั้นทางแซงซ้ายนี่ผมผมเตือนเลยนะว่าอันตรายและอีกอย่างหนึ่งสองวันนี้ผมปั่นผมขับรถอยู่เหมือนกันผมก็เจอจักรยานซึ่ง
ครับ
เอ่อผมใช่พูดว่าไม่มีทักษะในการปั่นถนนคือจักรยาน
อืม
ซึ่ง
เด็กแม่บ้านอย่างเงี้ย
พี่พี่ช้างต้องพูดจุดนี้เยอะๆเพราะว่า
เออ
ใช่ใช่ใช่
กลุ่มที่อันเนี้ยทำให้พี่รถยนต์เนี่ยมองพวกปั่นจักรยานไม่ด
ถูก
ี
อืม
ส่วนมากอย่างอย่างจอยนะผมเชื่อเลยว่าจอยนี่ทักษะสูงล่ะเพราะจอยนี่ปั่นมาอย่างเงี้ยแล้วเขาใส่เส้นเลือดจริงๆเข้าเส้นจริงๆ อย่างพวกที่ไปลุงโทเนี่ยเขาก็ต้องซ้อมมาแล้วใช่ไหมฮะแล้วเราจะมีการเวิร์กช็อปคุยเรื่องกฎ
อืม
สัญญาณมือต่างๆที่ที่ผมเจอจริงๆจักรยานเนี่ยสองวันเนี้ย จะชนนะ
อ่า
คืออยู่ๆผมออกจากซอยเขามาเขาเข้าไม่มองไม่อะไรแล้วก็ไม่ชิดตามเลนเขานะมาถึงก็ตามใจชอบอ่ะ
เนี่ย เนี่ยมีปัญหามาก ซึ่งอันเนี้ยทำให้พี่รถยนต์เนี่ยไม่ชอบเลย
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า
ถูกก็มองจักรยานรวมไปเลย
ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นหมดเลย
อื
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
ม
จักรยานจะเข็นข้ามไฟแดงเงี้ย
ครับ
เออ
แล้วคุณก็มาเงี้ยรถเขากำลังจะตรงคุณก็จะจะข้ามของของข้าอยู่เลย
ไม่ได้ไม่ได้
จักรยานก็คือคนที่เอ่อเขาถึงบอกต้องมีใบขับขี่อะไรจริงๆก็เป็นการแสดงตัวตนก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเมื่อก่อนเขาก็มีแต่ตอนนี้มันคงทำไม่ได้เพราะมันเยอะมันก็มีพวกก่อสร้างเนาะ
ครับ อ่า อืม
พม่าเอยเวียดนามเอยปั่นกันเป็นแถวปั่นเร็วด้วย
โอ้
<laughs> ผมมาปั่นมอเตอร์เวย์เฮ้ยความเร็วเกือบสามสิบมันแซงเฉยเลยแกะแกะแกะดังมากเลยมาเป็นแถวบูบูบู
ครับ
ฉะนั้นไอ้เรื่องตรงนั้นผมก็แล้วแต่ทางตำรวจนะครับว่าจะทำไงก็ว่ากันขอให้ทุกคนว่า
อืม
คุณมีกฎหมายอย่าฝ่าฝืนกฎจราจร
ใช่ใช่
ใช่ใช่
สำหรับท่านที่แม่บ้านหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเตือนกันนะครับว่า
ครับ
เอ่อบอกกันได้ก็บอกต่อๆกันอย่างที่จอยพูดอ่ะพวกที่ไม่รู้อ่ะทำให้เรามองภาพพจน์จักรยานเสียไปหมด
อืม เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นประจำอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเออ
อืม ใช่ กระแส
ช่วงนี้เนี่ยคนมาใช้จักรยานกันเยูอะนะครับ
ถ กนี่เม่งพูดตรงเป๊ะ
เออก็ก็เลยมีอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับจักรยาน
ใช
ครับ
่
ซึ่งมันก็มีมันคือคนปั่นจักรยานเนี่ยมันมันก็เนื้อหุ้มเหล็กนะฮะ
ถูกถูกเหมือนมอเตอร์ไซค์
ใช่เพราะฉะนั้นต้องต้องมีกฎกติกานะครับที่ต้องตกลงร่วมกันระหว่างคนใช้ถนนนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จักรยานนะ
ทุกอย่าง
เออ
อย่าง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 มีข่าวเยอะจักรยานเยอะขึ้นเนี่ยเป็นสัญญาณเทรนด์ว่า
ครับ
เออเมืองไทยของเราเนี่ยกระเตื้องเรื่องจักรยานจะเจริญแล้วนะ
จะเจริญแล้ว เจริญแล้ว
ที่จักรยานเยอะนี่เจริญนะคุณ
ใช่
จะบอก
ไปดูประเทศที่เจริญเนี่ย
ประเทศเจริญแล้วก็จะมีอัตราการใช้รถยนต์ที่น้อยลง
น้อยลง
อ่า
เพราะว่าจักรยานมันซอกแซกได้
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม ไปอิตาลีนี่โอ้โหสะพายกุชชี่นะคะ
อืม
ถูก
แต่งสูทแบบว่าชาแนลทั้งตัวนะคะแต่ขี่จักรยานไปทำงาน
อ่าใส่หมวกด้วยใส่หมวกปั่นจักรยาน
เอางี้
เอ้ยต้องเป๊ะต้อง
ใส่
ครับ
หมดทั้งตัว
เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างต้องเป๊ะหมวกผมบอกเลยถ้ากฎหมายออกมาใครไม่ใส่หมวกประหารชีวิตผมเห็นด้วย
โอ้
แรงไป
อันนี้อันนี้กฎหมายหรือเปล่า
ค่ะ
เอาผมเอาเลยผม
พี่ช้างเขาห่วงหัว
ครับ
ผม
อ่
ไง
ห่วงหัวคุณเพราะว่า
าสำคัญ
กลุ่มผมเนี่ย ล้มได้ไม่มีหมวกตัวผมเองนี่สามครั้งอ่ะถ้าไม่มีผมอาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
เห็นไหมเพราะว่าพี่ช้างพูดจากประสบการณ์
อืม
จากตัวผมเอง
ตรงไง
ครับ
เลย
คือล้มเนี่ยหัวหัวมันไปก่อนนะคุณเมง
สามครั้ง ไปก่อนมันเป็นส่วน
อืม
จริงๆ
สุดท้ายที่คุณจะลง
ไม่ใช่หัวเข่าไม่ใช่ไหล่ไม่ใช่หัวปักอย่างนี้เลย
ถูก เพื่อนผมเคยแบบมันใส่คลิปไง
ครับ
มันถอดไม่ทันอ่ะสิ่งที่จะลงคือหัวลงก่อน
หัว
อืม
อย่างอื่นด้วยซ้ำไปอ่ะฉะนั้นเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ยนะถ้าคุณมีกฎหมายคุณเอาแบบมอเตอร์ไซค์เลยดีกว่านะฮะผมเห็นด้วยจะกระทั่งเป็นแม่บ้านหรือเด็กก็ตามถ้านั้นผมเห็นด้วยนะครับ
อืม
เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าถ้าล้มเนี่ยคือถ้าจักรยานเสียยังมีอะไรนะแต่หัว่แต่หัวลงปึกก็จะจบข่าวเลย
ใช สมองเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงนะฉะนั้นคุณรักตัวคุณเองนะครับที่เตือนไปเนี่ย
ครับ
เพื่อตัวคุณไม่ใช่ตัวเราผมไม่ได้ขายหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่ามันเกิด
อ่า
เออ
จากเรา
ใช่
นี่นะคือเรื่องจริงนะครับ ก็หลายๆอย่างเตือนเอ่อสำหรับ ท่านที่อยากจะไปฝึก อ่าทักษะในการปั่นเนี่ยเสาร์นี้ก็ขอเชิญนะฮะ
ค่ะ
ที่ Workpoint เราเจอกัน เจ็ดโมงครึ่งยังไม่ต้องมาลงทะเบียนคุณเข้าไปในปั่นเข้าเส้นแฟนเพจแล้วก็ลองบอกคุณจะไปด้วยไปด้วยอืมไปด้วยกันนะครับรับรองว่าทางลุงโทกับกลุ่มโนวิกนะครับกับสมายคลับจะดูแลคุณแล้วก็มีเวิร์กช็อปมีการคุยกันให้คุณได้ปั่นจักรยานอย่างถูกต้องนะครับ
ไปดูสิเออ
อืม
แล้วก็ใช้ถนนอย่าง Share the road จริงๆ
เยี่ยม
อืม
Share the road จริงๆแล้วก็ก้าวต่อไปของคุณคุณก็จะไป International Audit
ครับ
ก็คือสองร้อย สามร้อย ฮะสี่ร้อย หกร้อย
ขาแรกจริงๆ
เฮ้ยคุณเหม่งถามถามถามจอยเลย
<laughs> ผมผมผมถามเป็นความรู้เอ่อมันมีพันขึ้นไหมพี่
อืม พันสองไง
โอ้โห
นี่นี่
แต่เมืองไทยยังไงสุดท้ายพอคุณได้หกร้อยปีนี้คุณจะได้เหรียญแบบซุปเปอร์นะ
ครับ
ปีนี้ปีแรกคุณจะได้แบบโอ้ยคุณทำหมดเสร็จปุ๊บที่อาอูที่คุยถึงเมื่อกี้ เขาผ่านหมดแล้วเขาจะได้เป็นตัวแทนของกลุ่มออเด็กตอนนี้มันมีหลายคนที่มาจัดคือเขาได้ลิขสิทธิ์มาไงฮะ
อืมค่ะ
ของไทยก็จะมี สามสี่ เจ้าที่มาจัดกันพอคุณทำตามกำหนดปุ๊บ
ค่ะ
คุณก็จะได้ไปที่อ่าฝรั่งเศส
ครับ
พันสองร้อยกิโล
แม่
อืมไปร่วมปั่นกับเขา
ไปเรียกว่าไปสัมภาษณ์พี่ช้างดีกว่าใครอยากเจอตัวเป็นๆ
อ่ะ
เออ
วันเสาร์วันเสา
เสาร์ที่ยี่สิบสามนี้ ไปด้วยกันได้ไปเลยขอ
ร์
ผมแวะผมแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
เชิญนะฮะแต่คุณต้องพร้อม แต่แต่เตือนเตือนก่อนนะครับคุณต้องแต่งตัวพร้อมหมวกกันน็อกไม่มีคุณอดไปนะครับและร่างกายคุณต้องพร้อมแข็งแรงคุณคิดว่าคุณต้องปั่นไหวนะ
<laughs> ตรงนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อย ครับ อืม
จำไว้นะครับไปอ่านก่อนฮะไปอ่านก่อนในแฟนเพจของเรา
แม่เสียดายพี่ช้างหมดเวลาซะแล้วครับ
ปั่นเข้าเส้น โอ้โหวันนี้คุยมันจริงๆเลย
และนี่ก็คือปั่นเข้าเส้นค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โหแม่ไฟ
ปั่นเข้าเส้น
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ที่นี่นะคะวันนี้คุณเมงพี่ช้างและจอยไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ดำเนินรายการโดยดร.